สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลก็มาพบกับ พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ ก็ช่วงช่วงเย็นนะครับก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูมรสุมครับฝนตกหนักนะครับ ก็ พี่น้องก็จะได้ผลกระทบจาก ดินฟ้าอากาศนะครับเป็นหวัดเป็นไข้กันนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพลังจักรวาลก็ จะ แนะนำนะครับให้การดูแลสุขภาพ นะครับในการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับ ในเรื่องของ โรคจิตวิญญาณอะไรต่างๆนี่ ก็ พี่น้อง ก็ได้ผ่านประสบการณ์มาต่างๆนะครับบางคนก็โดนผีเข้าบางคนโดนผีหลอกผีหลอน นะครับบางทีก็โดนคุณไสยบางทีก็โดน ต้องคำสาปนะครับแล้วบางคนนี่ ไปที่ไหนก็จะนั่งหลับ อันนี้ก็ แสดงว่าเขาต้องธรณีสารนะครับคืออดีตชาติหรือ อดีตที่ผ่านมานะครับเขาอาจจะไป กล่าวว่าจาพุทธวาส ว่าผู้ถือศีลนะครับว่านั่งหลับ หรือดู ว่า ผู้ถือศีลไปนั่งหลับอะไรต่างๆเนี่ยไปดูถูกเขาเนี่ยว่าท่านนี้มาตัวเองก็โดนคำสาปต้องมา ไปไหนก็จะง่วงเหงาหานอนนะครับต้องไปอาบน้ำมนต์สามสามวัดนะครับ ถึงจะหายนะครับ คือกรณีเคสต้นธรณีศาสตร์บางคนก็ เจ้ากรรมนายเวรมานะครับ ก็จะมีอาการเจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุไปหาหมอก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องไปแก้กรรมกันต้องขอขมากรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกเทพเทวดาต่างๆนี่เราอาจจะติดสินบนเข้าไว้แล้วเราไม่ไปแก้นะครับพอสำเร็จไม่ไปแก้หรือผู้ผีวิสาอะไรต่างๆเนี่ยโดนโดนกระทำนะครับ ไป สมมติไป ที่ที่เปลี่ยวๆนะครับแล้วก็ไปทักทายไปทักหรือหรือไปพูดจาหมิ่นนะครับ เจ้าแม่ เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ต้นกล้วยต่างๆนะครับเจ้าแม่ตานีนะครับพวกนี้พวกนี้จะมีเทพมีวิญญาณอยู่นะครับ ก็บางคนก็ไปขอหวยนะครับบางคนก็ถูกหลอกมางั้นพลังจักรวาลนี้ ก็ แนะนำไปหลายๆก็ให้ให้สวดคำว่าพุทโธนะครับพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยแล้วก็จิตจะสงบนะครับ ก็เคสต่างๆเนี่ยบางคน ถามว่าตายแล้วไปไหนครับอย่างกรณีเคสที่ ที่ที่เคยเล่ามาว่า ดื่มสุรามากครับ บอกว่าเขาเขาตายเขาก็ไปลงนรก นะครับตกท่าทองแดง ตกท่าทองแดงแล้วทำยังไงครับ เอ่อทาง สามีตกท่าทองแดงภรรยาก็ต้องมาหาอาจารย์อาจารย์ก็แนะนำให้ ให้ไปบวชให้กับสามีเขานะครับบวชบวชสามสามครั้งนะครับเขาถึงจะขึ้นกระทะทองแดง แล้วก็ทำบุญเรื่อยๆก็จะพ้นจากวิบากกรรมนรกภูมิแล้วก็จะได้ไปผุดไปเกิดนะครับอันนี้ก็เป็นวิบากกรรมของการดื่มสุรานะครับบางคนก็ติดติดอยู่ใน ในทรัพย์สมบัตินะครับ ก็จะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เฝ้า เฝ้าที่เฝ้าทางนะครับก็จะเป็น วิญญาณเขาไปไปไหนนะครับนอกจากว่าเราจะปลดปล่อยเขาทำบุญเขาแล้วก็ อุทิศให้เขาไปสวรรค์อันนี้ครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับ คนถามว่าเอ๊ะ คนตายแล้วไปไหน นะครับ อย่างกรณีที่ที่ล่าสุดเนี่ยมี มีเพื่อนบ้านใกล้ๆกันนะครับ อายุ แปดสิบเก้าสิบแล้วตายแล้วเนี่ย ก็ แกก็ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็ชราภาพตายด้วย ด้วยโรคชรานะครับ กลับมาตายที่บ้านนะครับ ก็วิญญาณก็ยังล่องลอยอยู่ที่บ้าน และขนาดขนาดที่จะ ทำพิธีสวด พิธีเผาเนี่ยวิญญาณก็ยังรออยู่นะครับ ก็รอ ทักทายทักทายสมาชิกที่ที่มาเคารพศพนะครับ ในวันสวดและวันเผา ซึ่งซึ่งตอนนี้วิญญาณเขาก็ยังร่องรอยอยู่นะครับ คือก็ยังร่องรอยอยู่ยังเป็นห่วงอยู่ เพราะฉะนั้นญาติเขาจะต้อง เอาอังคารไปลอย แม่น้ำนะครับ แล้วก็ทำบุญกระดูกให้นะครับ และจนกว่า ต้องมีการบวชให้ก็จะ ไปสู่ให้สุดในในสวรรค์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ ที่ที่ คนตายแล้วไปไหน นะครับ ก็ก็ถามว่า บางบางบางคนนี่ครับ อ่าแข็งแรงถ้าทางแข็งแรงนะครับ ไปโรงพยาบาลไม่กี่วันก็เสียชีวิต อันนี้แสดงว่าถึงเวลาเขานะครับ มีมี คนรู้จักกันเนี่ยก็เสียชีวิตไป วิญญาณเขาก็ยังร่องรอยอยู่นะครับ ยังไม่ไปผุดไปเกิดอะไร เหมือนว่าเขายังห่วงนะครับ ก็มีทางเดียวคือทำบุญอุทิศกุศลให้ แล้วก็จะไปปลดปล่อยวิญญาณเขานะครับ เพราะนั้น พลังจักรวาลนี้ก็ ก็ก็จะแนะนำสมาชิก หลายๆท่านนะครับ ก็ให้ไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง นะครับ อาบน้ำมนต์นะครับ ปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยชีวิตโคนะครับ แล้วก็ทำบุญสังฆทานแล้วก็ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและขอขมากรรมไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างและเจ้ากรรมก็ ก็มีการขอขมากรรมและอโหสิกรรม ก็จะทำให้ เวรกรรมตรงนั้นให้หายไปนะครับ อาจารย์อาจารย์สุรัตน์ก็ วันนี้ก็มาแนะนำพอสมควรนะครับ ก็ก็หวังว่า พลังจักรวาลนี้ก็จะ ให้ ให้ประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับ ก็จะมีเคสต่างๆอีก มากมายนะครับ ซึ่งซึ่งแต่ละรายนี่บางที ไม่ทราบว่าเขาโดนอะไรนะครับบางทีก็โดนของโดนคุณไสย บางทีไปให้อาจารย์เป่าหัวปากกระหม่อมมา เขาก็ลงคาถาอาคม ครอบงำมาทำให้เขา ตกเป็น ทาสของของสิ่งลึกลับอะไรต่างๆเนี่ย เช่นอ่าเช่นน้ำมันพายน้ำมันมนต์น้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้น เราเราอย่าไป ให้อาจารย์ครอบหรือเป่าน้ำมนต์หรือเป่าอะไรนะครับ เราต้องสวดมนต์ไหว้พระ นะครับ พุทโธพุทโธนะครับสวดคำพุทโธพุทโธสัมมาอรหัง ก็ สิ่งอาถรรพ์ต่างๆก็จะหายไปนะครับบางคนต้นอาถรรพ์เนี่ยหลายๆเรื่องนะครับ เราก็ต้องไปบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับก็จะกำจัดอุปสรรคต่างๆได้ ท่านเป็นองค์ปฐมพรหมนะครับถ้า พี่น้องมีปัญหาก็บูชาองค์ พระพิฆเนศนะครับ ส่วนอาจารย์ก็บูชาองค์ พระศิวเทพพระพรหมเทพและองค์นารายณ์เทพนะครับ มหาเทพทั้งสามองค์ก็ จะประทาน ความสำเร็จ ประทานโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง มทุกข์มโศกมโรคภัย เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณนะครับหายใจโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ก็หวังว่าพี่น้อง ก็ อาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องนี่ ท่านนึกอะไรไม่ออกครับก็นึกถึง องค์มหาเทพนะครับ โอมพระศิวเทพโอมนารายณ์เทพ โอมพระพรหมเทพโอมพระพิฆเนศนะครับ แล้วสิ่งเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี้ท่านจะ มาคุ้มครองท่านนะครับ ก็เคสนี้ก็มาเล่า พอสมควรนะครับก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรายการของอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลมานะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง นะครับ อย่างว่าอาจารย์นี้ก็จะมี ปู่นาคราชนะครับ มีสิงโตนะครับ แล้วจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่ บางเคสนี่ บางเคสก็จะมีปู่ศรีสุโธนะครับเขาก็มาคุ้มครองดูแล บางเคสก็จะมีปู่อนันตนาคราชมาดูแลนะครับก็ยุคนี้เป็นยุคของพญานาคที่จะดูแลพระพุทธศาสนาเพราะนั้นถ้าเรากราบไหว้บูชาขอพร จากองค์พญานาคนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ศรีสุโธ แล้วก็ปู่ อนันตนาคราชก็ท่านจะประสาทความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมานะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ทุกเคสนะครับทุกเคสทุกตอนต่างๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะมาเล่าให้พี่น้องเป็นเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าจะขอบคุณมากนะครับช่วงนี้ก็ฝนแค่ตก นะครับฝนตกก็ระวังสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะ